กวีนิพนธ์เรื่องผ่าจ้าน โดย ภักดิ์ รัตนผล อ่านประกอบดนตรีพื้นเมืองเหนือสะล้อ ซึง โดยธีรวัฒน์ หมื่นทา ผ่าจ้านภาค1เด็กชายสอยดาว จ๊างน้อย ถือกำเนิดอย่างเดียวดายในปางจ๊าง ในคืนดวงดาวสีฟ้าดารดาษเต็มท้องฟ้า หลังลับปุ๋ย อยู่ในต๊องแม่จ๊างนางแสงดาวมา2 ปี จู่ๆก็ออกมาเผชิญโลกอันโหดร้ายของชีวิตสัตว์ใหญ่ แต่ช่างเล็กกระจ้อยร่อย ในการดำเนินชีวิต ที่ถูกแยกออกจากป่าและวิถีธรรมชาติ แม่จ๊างแสงดาวถูกซื้อมาจากแม่สอด ครั้งเป็นลูกจ๊างน้อยอายุเพียง10 ขวบ หลังถูกพรากจากอ้อมอกแม่ในวัยเพียง8 เดือน ด้วยวิธีผ่าจ้าน ก็คือการพรากลูกออกจากแม่ แต่เด็กหญิงแสงดาวฮู้ดีว่า มนตรานั้น หาได้มีผลต่อเธอสักนิดไม่ เพราะเธอ ยังโหยหาแม่บ่มีวันลืม ด้วยค่ำคืนที่ดึกดื่นคืนนี้ นางแสงดาว กลายมาเป็นแม่ลูกอ่อน หลังการใช้พลังเบ่งสุดแห่งเกิด เจ้าตัวอ้วนกลม น้อยๆแค่100 ชั่ง ก็ไหลล่วงลงสู่พื้นดิน แม่แสงดาวทำความสะอาดเนื้อตัวให้ลูกน้อย แล้วประคับประคองด้วยงวง งา และขา เขย่าให้ลุกยืนเป็นครั้งแรกและก้าวแรก ก่อนโอบร่างเข้ามาดื่มนมหยาดแรกของแม่จ๊างสาว และหยดแรก ของลูกจ๊างน้อย วันคืนเลื่อนค้อยไป7 เดือน แม่แสงดาวเฝ้าฟูมฟักเด็กชายสอยดาว ด้วยน้ำนมอย่างเต็มอิ่ม ตามลำพังสองแม่ลูก บอกเล่าเรื่องราวแต่หนหลังของแม่ ที่ได้ลิ้มรสผลไม้ป่า ยอดหญ้าหวาน เกือกกลิ้งโคลนตม ในหนองบึง ลงดำผุดดำว่าย กับเพื่อนหนุ่มสาวในโขลง แล้วก็ถึงวันที่แม่ต้องถูกพรากจากกัน ได้เวลาแม่จ๊างแสงดาว ต้องปิ๊กไปทำงาน คือคนขี่ขึ้นเขาลงห้วยวันละ10 ชั่วโมง ในปางจ๊างตี้ล้นหลามด้วยนักท่องเที่ยว และกระแสเงินตราเชี่ยวกราก เหนือความเหน็ดเหนื่อยของสัตว์ใหญ่กู้บ้านเมือง พิธีผ่าจ้านเริ่มขึ้นในรุ่งอรุณอันหมองหม่น หมอจ๊างจากสุรินทร์จัดหื้อจ๊างแม่ลูกมายืนเคียงกั๋น พลางบริกรรมมนต์ดำพึมพำ เสกเป่าลงลำอ้อยต้อนนึ่ง แล้วหักออกเป๋นสองต้อน ยื่นเข้าปากแม่ลูกคนละท่อน ครั้นจ๊างแม่ลูกจะลืมเลือนไปจากกั๋น แต่นั้นเป๋นอันเสร็จพิธี แม่จ๊างแสงดาวถูกจูงออกไปจากคอก โดยมีปลายต๋าปิ๊กมาผ่อลูกจ๊างน้อยสอยดาวแม้แต่น้อยนิด เพราะต้องมนต์ขลังหมอจ๊างผู้แกว่นกล้า ขณะเด็กชายน้อยสอยดาวฮ้องคร่ำครวญตวยแม่ แต่ถูกทุบตี๋ตี้แสกหน้าด้วยด้ามตะขอ และยึดยื้อไว้แน่นหนาด้วยโซ่ตรวน ชลอยมนต์ดำจะสัมฤทธิ์ผลเฉพาะแม่ แต่เสื่อมมนต์ขลังกับลูก ด้วยพ่ายแพ้ต่ออานุภาพแห่งความรักของลูกต่อแม่